อดีตนักร้องสาวถูกแฉแอบแต่งงานลับๆจริงเหรอได้สามีเป็นมิจฉาชีพ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนมีรายงานว่าเรียอดีตสมาชิกไลฟ์ไฮแอบแต่งงานลับๆกับลีฮีจินเมื่อปี 2021 ลีฮีจินเป็นคนหลอกลวงที่ได้รับชื่อเสียงในด้านลบ crypto scammer หลังจากเรียกตัวเองว่าเป็นนักวิเคราะห์หุ้นอย่างไรก็ตามในปี 2020 นั้นกระต้มตุ๋นรายนี้ถูกตัดสินจำคุก 42 เดือน และถูกบังคับให้จ่ายค่าปรับประมาณ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอีกกระทง 866,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขณะนี้เขากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในข้อหาก่ออาชญากรรมทางการเงินเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัล ตามรายงานเรียแต่งงานกับนักต้มตุ๋นหลังจากตั้งครรภ์รายงานระบุว่าก่อนหน้านี้เรียเคยอวดความมั่งคั่งที่สามีของเธอได้มาอย่างผิดกฎหมายโดยอัปโหลดรูปถ่ายธนบัตรมูลค่า 100 ล้านวอน ในขณะเดียวกันเรียเดบิวต์กับวงไอดอลไลฟ์ไฮในปี 2013 และยุบวงในปี 2019